ตัวแทนตัวแทน อ่ะ ครับครับครับรับจากท่านกำนันด้วยนะครับบอสมารับรางวัลสองท่าน รับรางวัลพิเศษ มาแล้วครับ นี่คือเจ้าของหอโหวตครับกำลังจะเข้ามา เรากำลังจะสร้างหอกลอง ดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดคือโหวตครับแต่วันนี้จะมาเอาแชมป์กลอง โอ้ยใครแน่มืออื่นวันเสาร์ พุธเถาว่ามีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ มีแต่เสาร์กับอาทิตย์นอกจากนั้นเป็นปิดเทอม ผู้ใดอยากม้วนให้เฝ้าเกษียณเด้อล่ะคู่เหมียว <laughs> พรุ่งนี้ชมกีฬาต่อนะครับ แล้ววอลเลย์บอลหญิง หนองไฮก็เข้าชิงวันนี้ด้วยนะครับที่สนามทางโค้ง หนุ่มน้อย พระรานชัยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด เอาละครับ เข้าทำเสืออีกแล้ว ลงจากหอโหวต จะมาเอารางวัลกลองยาว หนุ่มน้อยพระรานชัย หนุ่มน้อย เพชรพระรานชัย เพชรพระราน โอ้ยจะมัน เพชรพระรานชัยมันตาบ่ดีเนาะผู้เฒ่า ป้าจะมาหลายแต่ลูกหลา <laughs> ปีหน้าเพิ่นสิเฮ็ดโดมให้อยู่เด้อลูกหลามาขอมือว่านนี่ เฮ็ดโดมให้หมูหนูอยู่ในค่าบ่นะ ยิ่งใหญ่ตะการตา ชมฟรีตลอดงานเงื่อนละสามสิบบาทไทยบ้านออกมาแล้ว ครับครับโอ้ย บอกข่อยกับเจ้าเด้อบัดนี้ สิทธิ์หัวใจใครรักใครก็ไม่ผิดครับสวดสวดแบบ วิทยาศาสตร์ เสียงประมืออีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห เวอร์ชั่นที่สองของหนุ่มน้อยเพชรพระรานชัย วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดตำบลโพชัยส่งเข้าประกวดครับ หนุ่มน้อย